สวัสดีค่ะทุกคน ทุกคนอยากรู้ไหมคะ ว่าทำไมเทรดเดอร์กว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ถึงขาดทุนในตลาด ก็เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยใช้แค่กราฟแท่งเทียนกับ indicator ในการเทรดค่ะ แต่ไม่ได้มีใครบอกเลยว่าความจริงแล้วตลาดที่แท้จริงอยู่ใน Order Book ค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราจะมี สอง ตัวอย่างให้ได้ดูกันรวมไปถึง Live Trade ในตอนท้าย เพื่อจะให้เห็นการเข้าตลาดอย่างแม่นยำด้วยค่ะ ตัวเลข เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆนะคะ แต่มันคือความจริงที่แสนโหดร้ายค่ะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เข้ามาเทรดโดยไม่มีแผน ไม่มีวินัย และไม่ได้เข้าใจตลาดจริงๆ ความจริงในอีกด้านหนึ่งก็คืออีก ห้าเปอร์เซ็นต์ที่เหลือเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีพลังวิเศษอะไรหรอกนะคะ เพียงแต่ว่าพวกเขารู้วิธีการอ่านตลาด ควบคุมความเสี่ยง และใช้เครื่องมือแบบมืออาชีพนั่นเองค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่เตรียมไว้ให้กันเลยค่ะ ลองสังเกตตรงนี้นะคะ กราฟแท่งเทียนที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ย เป็นแค่ผลลัพธ์ของสิ่งที่เกิดขึ้นใน Order Book เท่านั้นเองค่ะ คำสั่งซื้อขายต่างหากที่เป็นตัวสร้างราคาขึ้นมา ไม่ใช่เส้นกราฟหรือ indicator นะคะ Order Book หรือสมุดคำสั่งซื้อขายเนี่ยก็คือที่ที่รวบรวมคำสั่งซื้อและขายทั้งหมดของตลาดเอาไว้ เมื่อมีคำสั่งซื้อหรือคำสั่งขายปริมาณมาก ราคาจะตอบสนองทันที นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมตลาดเคลื่อนไหวนั่นเองค่ะ ทางด้านครึ่งซ้ายของจอนะคะ เราได้เซตกราฟให้อยู่ในโหมด Footprint เอาไว้ เพื่อให้ทุกคนได้เห็นกันชัดๆว่าคำสั่งอยู่ตรงไหน ทุกคนจะได้เห็นว่า Sellers เนี่ยเขากำลังถูก absorb ไปด้วย passive buyers นะคะ เราจะเห็นการต่อสู้กันระหว่าง buyers กับ sellers ทุกการเคลื่อนไหวจะเริ่มจากตรงนี้ค่ะ จับตาดูให้ดีๆนะคะ ก็จะเห็นว่าราคาตอบสนองทันทีตามคำสั่งเหล่านั้นเลย แล้วเราก็สามารถหา support ที่ดีได้จาก Order Book ค่ะ ทีนี้ไปดูที่กราฟแท่งเทียนนะคะ ก็จะเห็นว่าเราเนี่ยไม่สามารถรู้ได้เลยว่ามี support อยู่ตรงไหน ถ้าไม่ได้ใช้ Order Book ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันที่ strong buyers ในตัวอย่างนะคะ เขายังคงบล็อกตลาดอยู่ที่แถวๆ ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด นะคะ นี่ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่าง Live Trade กันค่ะ อันนี้ก็เป็นหน้าจอตัวอย่าง Live Trade ที่เราเตรียมไว้ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ก็จะเห็นว่านี้เป็นตัวอย่างของ Micro Nasdaq นะ หน้าจอครึ่งซ้ายเนี่ยจะเป็น Order Book นะคะ ให้ทุกคนได้เห็นราคาของตลาดอย่างชัดเจน แล้วด้านขวาเนี่ยเป็นกราฟแท่งเทียนที่หลายๆ คนอาจจะคุ้นเคยกันอยู่ค่ะ ส่วนมุมขวาบนนะคะ ตัวเลขสีเขียวอันนี้คือ พี แอนด์ แอล ตอนเริ่มต้นของการเทรดนี้นะคะ เราเริ่มกันที่ สองร้อยหกสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากจบเทรดนี้แล้วเราจะได้กำไรหรือขาดทุนไปเท่าไหร่ค่ะ โอเคค่ะ มาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ นี่นะคะ ตรงฝั่ง bid นะคะ ก็จะเห็นว่าเทรดเดอร์เนี่ยเขาวางคำสั่งซื้อไปอยู่ที่ ห้า buying limit order นะคะ ที่ สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้าจุดเจ็ดห้า ค่ะ อ่า อันนี้นะคะ สามเหลี่ยมสีเขียวปรากฏขึ้นที่ราคาที่เราพูดไปเมื่อกี้เนาะ ก็แปลว่าเราเนี่ยถูก execute เข้าตลาดไปแล้วนะคะ แล้วก็จะเห็นว่าพอเราเข้าตลาดไปเนี่ย แพลตฟอร์มเขาก็โชว์เป็นตัวเลขสีเขียวกับสีแดงจางๆ ให้เราเห็นนะ ตรงนี้เป็นตัวแสดง พี แอนด์ แอล ที่เราจะได้เมื่อราคามันเคลื่อนที่ขึ้นลงไปนะคะ ถ้ามันเคลื่อนขึ้นเนาะ ฝั่งสีเขียวก็แปลว่าเราก็จะได้กำไรตามนั้นนะคะ แต่ถ้าเคลื่อนลงเป็นตัวสีแดง ก็แปลว่าเราก็จะขาดทุนนั่นเอง ส่วนที่ต่ำลงมานิดนึงนะคะ จะเห็นว่าเทรดเดอร์เนี่ยเขาวาง stop loss ไว้นะคะ ห่างจากจุดที่ execute เข้าตลาดไปแค่ สิบ ticks เท่านั้นเอง ถ้าใครเคยมีโอกาสเทรดใน NASDAQ เนี่ย ก็จะรู้ว่ามันเป็นตลาดที่ผันผวน การวาง stop loss ห่างจากจุด execute แค่ สิบ ticks เนี่ย เป็นอะไรที่น้อยมากๆเลยค่ะ นั่นก็แปลว่าการเทรดแบบนี้เนี่ย มันทำให้เราสามารถมี tight stop loss ได้นั่นเองค่ะโอเคค่ะ เราไปดูตัวอย่างตั้งแต่ต้นกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้ดูจนจบเลยทีนี้นะคะ อันนี้ก็คือเข้าตลาดไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เรามาดูกันว่าเทรดเดอร์เขาจะทำยังไงกับการเทรดครั้งนี้นะคะ ในการเทรดครั้งนี้เนี่ยก็ดูว่าแนวโน้มราคามันก็ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ ดูเหมือนว่ามีโอกาสจะเป็นการเทรดที่ดีนะคะ เขากำลังเทรดเดอร์กำลังมอนิเตอร์ราคาตลาดอย่างใกล้ชิดนะคะ ค่ะ เตรียมตัวนะคะ ขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ โอเค โอเคค่ะ อันนี้นะคะก็จะเห็นว่าเทรดเดอร์เนี่ยเขามีการเลื่อน stop loss ของตัวเองตามราคาตลาดเนาะ เป็นการ trailing stop loss ของตัวเองนะคะ ถามว่าทำทำไม ทำเพื่อ secure กำไรของตัวเองนั่นเอง สำหรับใครที่เคยเทรด NASDAQ นะ อย่างที่บอกไปว่ามันผันผวนนะคะ กำไรของเราสามารถหายวับได้ภายในพริบตาภายในไม่กี่วินาทีเท่านั้นเอง นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเทรดเดอร์เขาถึงต้อง trail stop loss ตัวเองนะคะ โอเค เรื่อยๆเลยนะคะ ตามราคาตลาดไปเรื่อยๆเลยค่ะ โอเคนะคะ โอเค ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะคะ stop loss หายวับไปแล้ว แล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นว่าตอนนี้ที่ตำแหน่ง พี แอนด์ แอล นะคะ ตอนเริ่มเนี่ยเราอยู่ที่ สองร้อยหกสิบห้า ใช่ไหม แต่ว่าตอนเนี้ยเราไปอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ค่ะ นั่นหมายความว่าการเทรดครั้งนี้ เทรดเดอร์เขาได้กำไรไป สองร้อยยี่สิบห้า ยู เอส ดอลลาร์เลยนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับตัวอย่าง Live Trade นะ ถ้าเราเทรดโดยไม่ดู Order Book ก็เหมือนกับเรากำลังเทรดแบบตาบอดอยู่นั่นเองค่ะ ยังไงก็ฝากทุกคนกดติดตามและกดไลค์เพื่อจะได้ไม่พลาดตัวอย่าง Live Order Book แล้วทุกคนก็ยังสามารถรับชมวิดีโอเกี่ยวกับ Order Book และ Scalping เพิ่มเติมได้ที่ช่อง Advenio Trading นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ